ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะ พาท่านผู้ชมนะครับ ไปที่เอเชียทีคนะครับ เพื่อที่จะไปนั่งเรือ ร่องแม่น้ำเจ้าพระยานะครับชมความสวยงามในตอนกลางคืน เสร็จแล้วก็นั่งเรือรับประทานอาหารนะครับ เนื่องจากว่าเราได้จองตั๋วไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับเนื่องจากสถานการณ์โควิด ก็เลยได้เลื่อนมา ถึงปีนี้นะครับ เส้นทางจะไปไปอย่างไรนะครับเดี๋ยวตามผมไปชมเลยนะครับจากถนนวิภาวดีนะครับผมจะเริ่มต้นจากหลักสี่ไปนะครับขึ้นทางด่วน ไปลงตรงบริเวณไหนผมก็จะไปตาม Google นี่แหละครับ ไปที่เอเชียทีคนะครับ นี่ครับตอนนี้เราก็ออกเดินทางจากที่พักนะครับ ถนนวิภาวดีรังสิตเริ่มต้นจาก ตรงหลักสี่นี่นะครับ เราจะตรงยาวไปจนถึงดินแดงนะครับแล้วก็จะขึ้นทางด่วน ตอนนี้เราไม่ขึ้นโทเวนะครับแต่ว่าเราจะขับ อยู่ถนนวิภาวดีก่อนนะครับ เส้นทางนี้ก็จะผ่านไอทีสแควร์หลักสี่นะครับด้านหน้าเลี้ยวซ้ายเข้าถนนรามอินทราสะพานด้านหน้านี้เป็นสะพาน ที่ลงจากรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ สถานี หลักสี่ เดี๋ยวผมจะ เข้าถนน ด้านในนะครับ ถนน เส้นกลางนะครับ เพื่อที่จะไปขึ้นทางด่วนที่ดิน ดินแดงนะครับทางด่วนดินแดง ครับแล้วก็ขับตรงมาเรื่อยๆนะครับถนนวิภาวดี เราจะไปที่ดินแดงนะครับ เราจะผ่านห้าแยกลาดพร้าวเส้นนี้ตรงยาวไปได้เลย วันนี้วันอาทิตย์วันหยุดนะครับก็ วิ่งแบบสบายๆเลยนะครับ อยู่ทางด้านซ้ายมือนั้นก็เป็นเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ เราก็จะ ตรงไปเรื่อยๆ เราจะไปขึ้นทางด่วนที่ ด่านดินแดงนะครับ ถนนวิภาวดีรังสิตนี้ตอนนี้อยู่ในย่านนี้ก็โหตึกขึ้นเยอะมากเลยนะครับตึก หลายอาคารนะครับตึกสูงทั้งนั้นเลยนะครับ นั่นบ่งบอกว่าเมือง ขยายตัวมากขึ้น รถก็เยอะงานก็มากขึ้นนะครับคนมา ทำงานที่อยู่ในกรุงเทพนี่ก็มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ครับเราก็จะขึ้นสะพานข้ามแยกสุทธิสารนะครับ เพื่อที่จะตรงไปที่ด่านทางด่วนดินแดงนะครับ ตรงนี้ก่อนจะถึง ด่านทางด่วนดินแดงนะครับรถก็จะเยอะหน่อย ชิดขวาเข้าทางยกระดับ เข้า ช่องขวานะครับ กลับไปอีกประมาณหนึ่งกิโลเมตร ก็จะเป็นด่านเก็บเงิน ขึ้นทางด่วน
อีกหกร้อยเมตร ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนทางพิเศษเฉลิมมหานคร
ทางพิเศษเฉลิมมหานคร ด่านเก็บ เงินเท่าไหร่เนี่ยห้าสิบบาท
ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนทางพิเศษเฉลิมมหานคร
ครับตรงไป ทางพิเศษเฉลิม
ขับต่อไปบนทางพิเศษเฉลิมมหานครอีกห้ากิโลเมตร
ทางพิเศษเฉลิมมหานครอีกห้ากิโลเมตร วันนี้ก็ได้ขับรถขึ้นทางด่วนก็ได้ชมบรรยากาศ ตึกสูง อยู่ตรงบริเวณด้านข้างของ ทางด่วนนี้นะครับ ท่านผู้ชมก็คงจะได้ดู วิวตึกสูงๆด้านหน้าโอ้โห อันนี้กรุงเทพมหานครเราก็ โอ้ตึกอาคารสูงโอ้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ สถาปัตยกรรมในการก่อสร้างตึกอาคารสูง ก็มีหลายๆรูปแบบหลายๆทรงนะครับจากที่เราไม่เคยเห็นตอนนี้ก็ โอ้มีหลายแบบมากเลย โอ้โห ด้านขวามือนี่ตึกสูง โอ้โหทีๆกันเลยนะครับ โอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ตรงไปเรื่อยๆท่าเรือบางนาดาวคะนอง เราจะไปที่เอเชียทีคนะครับเพื่อที่จะไปนั่งเรือร่องแม่น้ำเจ้าพระยา เรือ วีว่าอารังกาครูซนะครับ เป็นเรือขนาด ไหนก็ผมก็ยังไม่เคยนั่งนะครับแต่ว่าดูรูปแล้วน่าจะเป็นเรือ สามชั้นนะครับ ชั้นดาดฟ้าแต่วันนี้ ที่ผมจองไว้ไม่ได้ชั้นดาดฟ้านะครับเราได้ชั้นสองนะครับ นั่งแถวกลาง นี่ครับแล้วเราก็จะเลี้ยวขวานะครับไปทางดาวคะนอง ช่องทางสองช่องทางนะครับเพื่อที่จะเลี้ยว ขวาไปทางดาวคะนองนะครับ ดาวคะนองหรือถนนพระรามเก้า แจ้งวัฒนะ
ใช้สองช่องทางขวาเพื่อใช้ทางออกไปทางดาวคะนอง ขับต่อไปอีกสี่กิโลเมตร
นะครับเราก็ตรงมาเรื่อยๆนะครับดูป้ายดาวคะนองพระรามเก้าแจ้งวัฒนะนะครับ ครับมาถึงตรงนี้เราก็ใช้ทางออกด้านซ้ายนะครับเข้าถนนพระรามเก้า
ขับต่อไปอีกสองกิโลเมตร
แจ้งวัฒนะนะครับ โอ้ตรงนี้ สูงเหมือนกันนะครับก็ได้มองเห็นวิว ตึกสูง ในกรุงเทพมหานคร ถนนพระรามเก้าแจ้งวัฒนะตรงไปเรื่อยๆนะครับ
อีกหกร้อยเมตร ใช้ทางออกเข้าสู่ถนนจันทน์
อีกหกร้อยเมตรเข้าสู่ทางออกลงถนนจันทร์นะครับ เข้าเลนซ้ายไปก่อน โอ้โหตึก
ใช้ทางออกเข้าสู่ถนนจันทน์
เข้าทางออกเข้าสู่ถนนจันทร์นะครับ
ขับต่อไปอีกแปดร้อยเมตร
ต่อไปอีกแปดร้อยเมตร ตึกสูงๆสวยๆโอ้โห ไม่รู้กี่ชั้นอยู่ด้านหน้า
อีกหกร้อยเมตร ใช้ช่องทางใดก็ได้เพื่อเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนจันทน์
เข้าสู่ถนนจันทร์ อันนี้ป้ายเขาบอกถนนเจริญกรุง
ใช้ช่องทางใดก็ได้เพื่อเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนจันทน์
ครับเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนจันทร์ ถนนจันทร์นะครับ
อีกแปดร้อยเมตร
ถนนเส้นนี้
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนเจริญกรุง
อ๋อเสร็จแล้วก็จะไปตัดเข้ากับถนนเจริญกรุงนะครับ ครับจากสุดถนนจันทร์นะครับ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนเจริญกรุง
ตอนนี้เราก็ต้องเลี้ยวซ้ายนะครับตรงนี้แยกตอกจันทร์ เข้าสู่ถนนเจริญกรุง จากถนนเจริญกรุง จากจุดนี้นะครับไปอีกประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับ ประมาณสามนาที ครับตอนนี้เราก็มาถึงที่จอดรถแล้วนะครับ ที่เอเชียทีคนะครับ อยู่ด้านในที่จอดรถโอ้โหเยอะแยะเลยนะครับ ยังมีพื้นที่กว้าง ต้องรับบัตรจอดรถนะครับ จะมีหนึ่งชั่วโมงฟรีสองชั่วโมงสามชั่วโมง ชั่วโมงละสิบบาท แล้วเราก็เลือกหาที่จอดเอง เราจะจอดตรงไหนดี อ๋อ ที่จอดรถเยอะแยะเลย เราจะไปจอดใกล้ๆทางออกดีกว่า ครับตอนนี้ผมก็ได้ขับรถ มาถึง ลานจอดรถที่เราจะไปนั่งเรือ วีว่าอารัง กาครูซแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดิน เข้าไปด้านในนะครับของโกดังเขาเขาให้เราไปลงทะเบียนที่โกดังเจ็ดนะครับ นี่ครับลานจอดรถกว้างขวางมากเลยนะครับ ยังมีพื้นที่อีกเยอะแยะเลย ด้านในนั้นก็สามารถที่จะจอดได้นะครับ ครับบรรยากาศตอนนี้ก็มีเมฆ ท้องฟ้ามีเมฆปกคลุมนะครับ ก็ทำให้ อากาศก็ เย็นสบายๆนะครับไม่ ร้อนมาก อันนี้เวลาก็ห้าโมง ห้าโมงยี่สิบห้านาทีนะครับ